เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะที่ตอนนี้นะคะกำลังเป็นกระแสมาแรงกันเอามากๆสำหรับเรื่องราวของสาวแพรวพราวแสงทองค่ะนักร้องหมอลำซิ่งชื่อดังของเราคนนี้นั่นเองค่ะคุณผู้ชมกับคู่จิ้นหนุ่มนะคะอย่างหนุ่มซันวงศธรนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะซึ่งก็ต้องบอกได้เลยนะคะว่าถึงแม้ว่าทั้งคู่เนี่ยจะทำงานต่างกันนะคะซึ่งสาวแพรวพราวแสงทองของเราค่ะก็เป็นนักร้องหมอลำซิ่งนะคะส่วนหนุ่มซันวงศธรค่ะคุณผู้ชมค่ะก็เป็นพระเอกลิเกเสียงหวานนั่นเองแต่ว่าใดๆแล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชมพอทั้งคู่ค่ะได้มาทำงานร่วมกันแล้วนะคะแหมเคมีเคใจเนี่ยมันช่างเข้ากันซะเหลือเกินสิคะคุณผู้ชมทั้งสาวแพรวพราวแสงทองเองนะคะหรือไม่ว่าหนุ่มซันวงศธรเองเนี่ยก็ทำเอา FC แฟนคลับของทั้งคู่ค่ะคุณผู้ชมต่างก็จับจิ้นคู่นี้กันไม่น้อยจนมีบ้านด้อมเป็นของตัวเองแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมซึ่งก็ทำเอา FC แฟนคลับหลายต่อหลายคนเลยนะคะต่างก็จับตามองกันที่สถานะความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั่นเองแหละค่ะคุณผู้ชมซึ่งสาวแพรวพราวแสงทองเนี่ยก็เคยได้มีการออกมาเปิดใจนะคะผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ไปแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมบอกว่าทั้งคู่เนี่ยนะคะก็เป็นเพื่อนร่วมงานกันเท่านั้นส่วนอนาคตค่ะคุณผู้ชมคะจะเป็นยังไงนะคะทั้งคู่เนี่ยจะเลื่อนสถานะจากคู่จิ้นไปสู่คู่จริงไหมงานนี้ก็ต้องรอติดตามกันแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าใดๆเนี่ยสิคะคุณผู้ชมคะแหมเป็นคู่จิ้นกันจริงหรือเปล่าล่ะคะเนี่ยอะหยอกหยอกนะคะเพราะว่ามีคลิปนี้เลยค่ะคุณผู้ชมคะที่ทางด้านของเพจ SP Story นะคะได้มีการออกมาโพสต์ค่ะคุณผู้ชมคะแหมซูชิเนี่ยหวานฉ่ำกันไปเลยทีเดียวเพราะว่าสาวแพรวพราวแสงทองของเรานะคะก็ไปรับประทานซูชิกับหนุ่มซันวงศธรนั่นเองแหละค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าใดๆเนี่ยสิคะแหมทำเอาซูชิที่เป็นอาหารคาวนะคะก็ถึงกับหวานขึ้นมาทันทีเลยค่ะคุณผู้ชมซึ่งงานนี้นะคะก็ทำเอา FC แฟนคลับค่ะคุณผู้ชมค่ะได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แซวกันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวบางก็บอกว่าเรียกบอสแพรวบอสซันได้ยังเอ่ยหวานขนาดนี้บอสแพรวสวยสาวขึ้นสาวขึ้นค่ะน่ารักมากหล่อสวยมากหวานจริงความสุขของคนเราเนี่ยมันก็แค่นี้เนาะกินอิ่มนอนหลับอยู่กับคนที่สบายใจไม่จำเป็นต้องมีรถหรูไม่ต้องมีบ้านใหญ่โตทานให้อร่อยขอให้มีความสุขนะคะบางก็คอมเมนต์ละค่ะบอกว่าตามทุกคลิปเลยน่ารักมากวงหมอลำแพรวพราววงศธรน่ารักค่ะน่ารักมากๆน่ารักค่ะบอสซันบอสแพรวและนี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็คือคอมเมนต์ของ FC แฟนคลับละค่ะคุณผู้ชมคะแหมเห็นช็อตนี้แล้วนะคะก็ทำเอา FC เนี่ยถึงขั้นแซวกันยกใหญ่เลยทีเดียวละค่ะคุณผู้ชมซึ่งถึงแม้ว่าทั้งคู่นะคะจะมีสถานะแค่เพื่อนร่วมงานกันเท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าใดๆเนี่ยเวลาที่ใครมีปัญหานะคะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายของสาวแพรวพราวเองหรือว่าหนุ่มซันวงศธรเองค่ะคุณผู้ชมทั้งคู่เนี่ยก็มักจะมีการออกมาให้กำลังใจกันตลอดแหละค่ะคุณผู้ชมคะ และนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวน่ารักน่ารักของคู่จิ้นคู่นี้ค่ะ ส่วนสถานะความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยนะคะ จะเลื่อนขั้นจากคู่จิ้นไปสู่คู่จริงไหมเนี่ยงานนี้ก็ต้องรอติดตามกันแล้วนะคะ